สวัสดีครับ พามาชมภายในมหาปัตตังบาตรใหญ่
มาก็หลวงนั่นน่ะ
นะครับ นี่ตัวนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย บาตรยักษ์ มีลวดลายสวยงามเลยทีเดียว โอ้ฝีมือเนาะ
ครับ
โอ้สร้างฝีมือดี นี่บรรยากาศภายในครับพี่น้องครับ
ครูบ้าอะไรเองมัน
ผู้ใดบ่เคยมา
ภายในวัดเป็นอยู่ละ
โอ้แต่ละจุดนี่ก็เป็นหม่องบริจาคมาแม่นบ่
เดี๋ยววัด ครับ
นี่ของแต่พระพุทธรูป
ครับ แต่ทีนี้ได้แล้วก็สิเปิดออก
นี่ อ๋อ เปิดออกได้ครับพี่น้อง
ข้างหลัง
นี่ ตอนนี้กำลังจัดงานเนาะครับเนาะ
ครับบุญสาม
บุญสามต้นนี้เป็นหม่องจัดพิธีสมโภช
วัด ไอ้ถ้ำ ครับวัดไม่ปลุกเสก
พิธีปลุกเสก
ครับปลุกเสกวันที่สิบวันสุดท้ายของงาน
โอ้วันวันที่สิบครับ วันสุดท้ายของงานครับ
เออแล้วก็มีหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ โอ้มือวันที่สิบครับ สมโภชพร้อมแล้วก็มีหมอลำวงใหญ่พร้อม
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดคืน เจ็ดวันเจ็ดคืน
ปาโทว่าธรรมดาเนาะต้นนั้นเทียนใหญ่บ่ครับที่จะไหนเขาเอิ้นหยังกัน
ก็เป็นเป็นคล้ายๆคือ เป็นเทียน
เขาเอิ้นหยัง
เทียนแย่แล้วก็จุดไปเป็นสีแดง
โอ้เทียนใหญ่
ครับ
เทียนใหญ่ก็มีหม่องบริจาคคือกัน
ครับมีที่กัน
นี่ครับภายในวัด
นี่มงเปิดที่กัน ครับ
แล้วก็มีเอียงของเคินครับนี่
ตัวนี้
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
อ๋อ รอยพระพุทธบาท
เทพเจ้าเก้าพระองค์
ตัวนี้ทั้งเก้าพระองค์เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าทั้งเก้าพระองค์
ครับ
เนี่ยที่เห็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าพระองค์เลยนะครับ
เก้าเก้าพระองค์
โอ
ตัว้นี้ก็หลวงปู่
แล้วก็หลวงปู่
หลวงปู่เครื่อง
เครื่องของเรานะครับ นี่ครับ นี่
เป็น
เป็นประธาน
เป็นประธานที่
เออครับผม นี่ ตัวนี้ก็เรียกว่าปรางอะไรพระพุทธรูปปราง
จับก็ได้ ทางไอ้ พระเจ้าอะไรไม่รู้ก็
มีพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งสองสามครับ
สองสาม สี่ห้าหก
หก
ครับ
นี่ครับโอ้ยเพิ่นทำฝีมือมากครับ
แล้วก็
ช่างสุดยอดครับ
งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่สี่
งานเริ่มวันที่สี่นะครับ
ครับ
วันโอ้ วันนี้บรรยากาศก็คึกคักเลยเนาะ
ครับพอดีร้านค้าเข้ามาประมูล
ร้าน ร้านค้าก็มา
ประมูล
มาเยอะมาประมูลเนาะ
ครับ
ก็ใครที่สนใจก็เชิญเลยนะครับ
ครับเริ่มงานจากวันที่สี่มีจกไหมี
เริ่มงานวันที่สี่ครับ ตัวนี้ที่ติดวาดเป็นฝาผนังเนี่ยเขามีมีอะไรบ้าง
ฝาผนังก็จะมี
มีมี
คล้ายๆคือ
นี่ครับ
ครับ
เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับปราสาทเนาะ
ครับปราสาทปราสาทปราสาทกำแพงใหญ่
เกี่ยวกับปราสาทวัดสักกำแพงใหญ่ ก็เอามาลงในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ครับ
ครับ
เนี่ยหน้าบันต่างๆเนาะ
ครับ
นี่ โอ้โห ก็ เออผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรบ้างผมก็ไม่ ไม่ต้องพูดนะครับผมไม่รู้
ครับ
ก็ ไว้ถามผู้รู้ก็แล้วกันเนาะ
ครับวันนี้ก็
อ่ามามาดูท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองพระองค์
นี่ท้าวเวสสุวรรณทั้งสอง
ปลุกเสกด้วย
ปลุกเสกด้วยกันเลยนะครับนี่
ครับวันที่สิบ
มีได้สาย เขาเรียกว่าได้ใหญ่เลยใช่ไหมครับหรือ
ใหญ่แบบมัดใหญ่เลย
มัดใหญ่เลยครับไม่ใช่เส้นได้ธรรมดานะครับ นี่ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
ไอ้ อะไรก็เรียกเมื่อกี้นี่นะ
อ่าสีอะไรสีเขียวเรียกอะไรครับ
สีเขียว เรียกคล้ายๆกันนี่แหละ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าก็จะมีปังอ่าสีเขียวแล้วก็สีแดงเนาะ
ครับ
น่าจะมีชื่ออยู่นะ
ชื่อเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
เออ ทั้งคู่เลย
โอ้โหนี่คือภายในบาทยักษ์ มหาปัตตัง
เออตั้ง
มหาปัตตัง
กับแล้วก็พระเจ้าเก้าพระองค์
เออ อ่าพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ สวยงามครับพี่น้องครับนี่
งานเริ่มวันที่สี่ครับสี่ถึงสิบ
สุดยอดเลยครับเชิญชวนมาชมได้เลยนะครับ เอาพบพอกันสำนีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ